ค่ะ ชื่อ Gibsy ค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องประสบการณ์ให้ฟังประสบการณ์เรื่องเฮ็ดวีซ่าแต่งงานประเทศเยอรมัน มาเว้าสู่พี่สู่น้องเราฟังเนาะค่ะ ก็ ก่อนที่สิลืม สิมาเว้าสู่ฟังว่ามันเฮ็ดจั่งใดแหน่ไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเรียนภาษาเยอรมันระดับ1ระดับ A1 ค่ะก็เรียน นี่ก็อย่างน้อยก็ต้อง60ชั่วโมงนะคะ60สำหรับ60ชั่วโมงนี่สำหรับคนที่หัวดีแหน่จักหน่อยค่ะ เรียนแล้วก็ จองโทรจองมื้อเข้าไปสอบ นี่ก็ สอบอยู่สถาบันเกอเทค่ะ ก็ค่าสอบ 3,500 ต่อครั้งถ้าเราบ่ได้เรียนอยู่ในสถาบันเกอเทเราก็จ่ายแพงกว่าคนที่เป็นนักศึกษานักเรียนของสถาบันโดยตรง <coughs> เข้าไปสอบ ผ่านเสย <laughs> เงือดไหล ก็ยังว่า <laughs> สอบผ่านแล้วก็ เริ่มเตรียมเอกสาร ในการที่สิเฮ็ดวีซ่าก็ที่เอาเอกสารเข้าไปแปล ก็สิมี สำหรับของกิบเองเนาะค่ะ ก็สิมีพาสปอร์ต บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน ใบเปลี่ยนชื่อ ใบรับรองโสดใบเกิดก็5อย่าง6อย่างเข้าไปแปล ก็หาบริษัทที่ดีๆแน่หรือว่า มีหมู่เคยเฮ็ดมาก่อนจั่งซี้มันก็สิดีเราก็เข้าไป หาบริษัทแปล เข้าไปแปลก็ เอาเอกสารไปให้เขาหรือว่าส่งก็ได้ส่งไปก็ได้หรือว่าเอาเข้าไปเองก็ได้ ก็จ่ายเงินพร้อม ของกิบเองนี่จ่ายแผ่นละ 1,050 บาท จ่ายมื้อนั้น เขาก็บอก แปลกับตรวจสอบเอกสารนี่ใช้เวลา 6-8 อาทิตย์ ใช้เวลา 6-8 อาทิตย์แล้วก็สิเข้าไปยื่นตรวจสอบเองหรือว่าให้บริษัทเข้าไปยื่นให้ <coughs> ของกิบนี่มักง่ายค่ะจ้าง ให้บริษัทเข้าไปยื่นให้แล้วก็จ่ายเงินค่าตรวจสอบเอกสารนี่ 8,000 กว่าพู้นล่ะ แล้วก็ <coughs> พอยื่นตรวจสอบเขาก็บอกว่าใช้เวลา 6-8 อาทิตย์เนาะ ก็ถ้า พอตรวจสอบแล้วเรียบร้อยเขาก็สิโทรมาบอกว่า เอกสารตรวจสอบแล้วเรียบร้อยให้เขามารับรองเราก็เข้าไปรับรองพาสปอร์ตอยู่สถานทูตเรา สิได้เข้าไปสถานทูตอยู่3เทื่อ เทื่อแรกเข้าไปรับรองพาสปอร์ต เข้าไปรับรองแล้ว เราก็เอาใบรับรองนั้นคืนไปให้บริษัท แล้วก็บริษัทก็สิจัดส่งไปให้แฟน ในระหว่างนี้เขาก็สิบอกว่ารอ 6-8 อาทิตย์อีกคือเก่า แล้วก็ เอกสารก็ส่งไปหาแฟนส่งไปแล้วก็แฟนก็เดินเรื่องเฮ็ดเอกสารอยู่ทางพุ่นก็สิได้ใบอัน นัดแต่งงานใบการันตีนัดแต่งงานออกมาว่า มื้อใดอัน ช่วงระยะเวลานี้ค่ะเขาก็สิแฟนก็สิแฟกซ์มาให้บริษัทอีกเทื่อนึง พอบริษัทได้รับแล้วก็สิ โทรมาบอกเขาว่าเอกสาร แฟนคุณได้แฟกซ์มาให้แล้ว ต้องการที่สิเข้าไปยื่นวีซ่ามื้อใด <coughs> นางก็โอ้ยถามมาโดนแล้วเนาะก็บ่ถ่าอีกก็บ่ลีลาเอาให้เร็วที่สุดเลยค่ะว่าซั่น เอาให้เร็วที่สุดเขาก็ โทรจองให้เขาก็โทรมาบอกเขาอีกว่าได้มื้อใด ก็เข้าไปยื่นวีซ่าเขาก็ เอาพาสปอร์ตไปแล้วก็เอกสารที่สิยื่น วีซ่านี่เขาก็เข้าไปเอาอยู่บริษัทเข้าไป ยื่นก็ ถ้าโดนเติบอยู่ตามคิวเนาะอันใดอันใดมันก็ต้องมีคิวมีหยังตาม คิวไปก็นั่งท่าฮอดคิวเจ้าของเขาก็เอิ้นแต่ว่าเขาบ่ได้เอิ้นแต่เจ้าของผู้เดียวดอกเขาเอิ้นเป็นคิวเป็นอัน เป็นชั่วโมงเป็นกรุ๊ปอันเป็นชั่วโมงว่าอันทุกครึ่งชั่วโมงทุกชั่วโมงทุก5นาที10นาทีเขาก็สิมีคิวของเขานะเขาก็เอิ้นว่า ให้เขาไป ก็ไปยื่นไปย่อนอันบัตรคิวไว้ว่า ถ้าบัดทีนี้ถ้าเขาเอิ้นชื่อเจ้าของ เรียกกัน พอเข้าไป ฮอดคิวเจ้าของก็ ย่างเข้าไปนั่นแหล้วเอาเอกสารไปให้เขาเขาก็ถาม เขาก็สิสัมภาษณ์เราที่แรก โอ้ยนางก็คิดว่ามันสิสัมภาษณ์เป็นภาษาเยอรมันเนาะ นางก็ซ้อมพู้นแหล้ว จังว่า ซ้อมมาก็ตอบบ่ได้ดอกคันเขาถามน่ะอันเว้ากัดแข้วอยู่บ้านนี่โอ้ยฟังก็บ่รู้เรื่องเรียนมาก็ฟลุกสอบผ่านบ่ได้หยังดอกพี่น้อง การ <coughs> ก็ว่ามันสิสัมภาษณ์เป็นภาษาเยอรมันบ่แม่นค่ะสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยโอ้ย นางก็ส่วงซะแล้วเนาะ ถามมาหยังนางก็ตอบได้เบิดแต่ว่า ถามหลายเติบอยู่ค่ะแต่ว่าก็ ส่วนมากเขาสิถามเป็นข้อมูลเกี่ยวกับแฟน หลายกว่า แล้วก็ จ่าย พอสัมภาษณ์เรียบร้อยก็จ่ายค่าอัน ยื่นวีซ่าตอนที่กิฟเฮ็ดนี่ 2,400 ค่ะ <coughs> ยื่นวีซ่า 2,400 แล้วก็เขาก็บอกว่า รอวีซ่า6ถึง8เอ้ยบ่แม่นบ่นี่ซ้ำเก่า6ถึง8อาทิตย์6ถึง8อาทิตย์ แล้วก็เมื่อบ้านซั่นแล้วเมื่อถ้า เขาโทรมาบอกบัดนี้ทางนี้บ่เกี่ยวกับบริษัทใดบัดนี้สถานทูตเขาสิโทรมาบอกเขาเองเลยถ้าวีซ่าผ่าน ทางนี้ก็ถ้า ของกิฟเองนี่ใช้เวลา5อาทิตย์เต็มๆ ในการ หลังจากที่ยื่นวีซ่าเข้าไปแล้ว แต่ว่าบางคนหลังจากที่ยื่นวีซ่าเข้าไปแล้วก็ใช้เวลา2อาทิตย์ หรือว่า3อาทิตย์ก็แล้วแต่ช่วง บางคนก็8อาทิตย์เต็มๆ แล้วแต่ช่วงของเขาแล้วก็แล้วแต่คิวของเขา เพราะว่ามันบ่แม่นแต่คนไทยเฮ็ดวีซ่าทั่วโลกที่เฮ็ดวีซ่าแต่งงานหรือว่าวีซ่าที่เขาไปอยู่ในเยอรมันนี่ มันบ่แม่นแต่คนไทยค่ะก็หลายประเทศเนาะและตามคิว เขาก็โทรมาบอกฮอดมื้อได้เขาก็สิโทรมาบอกเรา โทรมาบอกสวัสดีค่ะโทรจากสถานทูตเยอรมันก็วีซ่าคุณผ่านแล้วเขามารับได้เด้อว่าซั่นว่ะ โอ้ยอีนี่ก็ฮ้องซั่นแหล้วดีใจวีซ่าผ่าน <laughs> ถ้าตั้งโดนเนาะ5อาทิตย์พุ่นแหม ก็เข้าไป มื้อเข้าไปเขาก็สิเขาโทรมาบอกเขาก็สิบอกเขาพร้อมแล้วว่าเอาหยังไปแหน่ เขาก็สิบอกเอาพาสปอร์ต ประกันเดินทาง3เดือน แล้วก็ ตั๋วเครื่องบิน ตั๋วเครื่องบินนี่ถ้าวีซ่าแต่งงานให้จองตั๋วเครื่องบินขาเดียวเด้อค่ะไปอย่างเดียวบ่ต้องกลับไปอยู่เยอรมันตายอยู่เยอรมันโลดไปอยู่พู้นล่ะ ก็เข้าไปรับวีซ่าไปตั้งแต่เช้าค่ะพี่น้อง ย้านบ่ทัน ไปตั้งแต่เช้า บัดนี้ ก็เข้าไปเขาก็บอก ได้บัตรเจ้าไปบอกเขาว่ามารับวีซ่าระยะยาวว่าซั่น เข้าไปรับถ้าไปยื่นคิวเขาก็บอกว่า รอ11โมงนะคะว่าซั่น ไปตั้งแต่เช้าๆ8:30รอ11โมงก็นั่งท่าอยู่พู้นล่ะ ฮ้อนก็ฮ้อนในหั้นน่ะ ฮ้อนหลายฮ้อนตับแตกพู้นล่ะ ทางนี้ก็นั่งอยู่ซื่อก็หาเว้านำผู้นั้นผู้นี้ซั้นแหล้วเว้าหาเว้าหาบอกเพิ่นคนที่เพิ่นเฮ็ดครั้งแรกจั่งซี้นะ ก็เว้าสู่เพิ่นฟังว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ก็เว้าไปโซเล่ไปเนาะตามประสา <coughs> รับวีซ่าแล้วเขาก็ว่าแต่ไปนี่ต้องไปแต่งงานเด้อว่าซั่นก็ไปแต่งงานแล้วเนาะว่าซั่นว่า ไปแต่งแล้วก็ได้วีซ่าแล้วก็เมือบ้านซะละท่าบินบัดนี้นี่ซื้อของซื้อ เตรียมของที่สิเอามามาอยู่มากินอยู่บ้านอยู่เยอรมัน เตรียมมา ยัดกระเป๋า แล้วการพอมาฮอดเยอรมันปุ๊บก็ บ่ต้องท่าโดนเด้อค่ะบ่ต้องท่าหลายมื้อฟ้าวเข้าไปโลดเข้าไปยื่นต่อที่สิเฮ็ดวีซ่าเราได้วีซ่ามานี่3เดือนค่ะ ก็เข้ามาเฮ็ดต่อ เข้าไปเมืองที่แฟนอยู่นั่นล่ะก็เข้าไปเฮ็ด ครั้งแรกเข้าไปเราก็สิได้ใบรับรองว่าเรานี่เป็นคนของ เยอรมันแล้วเป็นคนของเมืองนี้แล้วก็ไปเซ็นรับรองเราก็ได้ใบมา เข้าไปครั้งที่สองก็เข้าไปให้เอาล่ามไปแปลนำว่าซั่นว่า ค่ะคันผู้ใดมีหมู่ที่เว้าภาษาเก่งๆหรือว่าเขาอยู่หลายปีแล้วเขาเว้าได้ฟังได้ฟังเข้าใจทุกอย่างเราก็เอาไปนำบ่ต้องจ้างล่ามโดยตรงค่ะจ้างล่ามโดยตรงนี่แพงแพงแพง ว่าซั่นว่าแพงจั่งใดติ คิดเป็นนาทีเริ่มจับเวลาตั้งแต่ออกจากบ้านมาพะนะจั่งว่าบ้านกันอยู่ไกลกันปานใดนั่งรถมาขี่รถมาขับรถมานั่นน่ะเริ่มจับ คิดเป็นนาทีพะนะว่า อันแต่ว่าเจ้าของก็โชคดีหา มี รู้จักคนไทยก็เอาเพิ่นมาค่ะเอาเพิ่นมาก็บ่แม่นว่าฟรีเดะก็ให้เพิ่นอยู่นิดๆหน่อยๆเป็นสินน้ำใจกันให้กันเพราะว่าสิให้เพิ่นได้มาอันสองเทื่อ ให้เพิ่นมาสองเทื่อ แล้วการ ก็เข้าไปฟังไปแปลอันกฎหมายเขาว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ล่ะยอมรับการแต่งงานแล้วก็เซ็นรับรองเซ็นรับรองแล้วก็เขาก็สิบอกเรา เขาก็สิบอกมื้อแต่งงานมาให้เราว่าเราสิแต่งงานมื้อใด <coughs> พอมื้อแต่งงานแล้วก็เข้าไปเอาล่ามเข้าไปแปลอีกนั่งบัดนี้นั่งฟัง โดนเติบอยู่เดะฟังก็ได้อันจักว่าเว้าหยัง ก็มีแต่ยิ้มเอาอย่างเดียวค่ะบ่รู้เรื่องดอกถึงแปลอันให้คนไทยแปลก็ บ่ฟังดอกยิ้มเอาจ้าเอาอย่างเดียวยาเอาอย่างเดียวนะ อันก็สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนกันแล้วเรียบร้อยบัดทีนี้ก็เป็นขั้นตอนการต่อวีซ่า ต่อวีซ่านี่ ก็บ่ได้คือกันแล้วแต่เมืองอีกลางเมืองก็ได้3ปีลางคนก็ได้ปีครึ่งลางคนก็ได้ปีเดียวสำหรับตัวกิบอีกได้ปีนึง ค่ะ ขั้นตอนการต่อวีซ่านี่ก็เราก็ต้องไปเฮ็ดประกันเนาะประกัน รักษาประกันสุขภาพ รักษาอยู่ใน ประเทศนี้ ก็เข้าไปเฮ็ดก็ บ่ยากค่ะก็เข้าไปก็เอาเอกสารก็นี่ละ เอกสารว่า รับรองว่าเราเนี่ยอยู่เมืองนี้ไปแต่งงานค่ะส่ำนี้ล่ะกับพาสปอร์ตเข้าไป ก็เข้าไปถ่ายรูปแล้วก็เขาก็บอกรอ4อาทิตย์จั่งสิได้บัตรว่าซั่นว่า แต่ว่าในระหว่างนั้นเขาก็เฮ็ดใบรับรองให้เราออกมาว่า เราได้เฮ็ดแล้วเราก็ไปยื่นวีซ่าเราก็ใบรับรองไปยื่นวีซ่าได้ <coughs> ค่ะ ไปยื่นวีซ่าก็ บ่ยากอีกบ่ถามจักคำเซ็นอย่างเดียวว่าซั่นเถาะค่ะเอกสารก็ส่ำเก่าค่ะ พาสปอร์ต ใบรับรอง ใบสมรส รูปถ่ายค่ะคันบ่มีก็ไปถ่ายนำเขา บ่ได้เฮ็ดหยังดอกก็มีแต่เซ็นๆๆพิมพ์นิ้วมือสองนิ้ว แล้วเขาก็บอกรอ อันนี้รออยู่อาทิตย์หนึ่งค่ะรู้ผล <coughs> เขาก็โทรมาบอกว่าให้ไปรับได้ผ่านแล้ว <coughs> ของกิบ ก็ได้วีซ่าปีหนึ่ง จ่ายภาษีวีซ่านี่อยู่110 ยูโร <coughs> จ่ายก็เรียบร้อยก็มาบ้านดีใจหลายผ่านบ่ยาก ไปรับวีซ่าเขาก็สิให้ใบไปสมัครเรียนมา เขาก็ไปสมัครเรียน เพราะว่ากฎหมายทางของเยอรมันนี่บังคับให้เรียนค่ะ แล้วก็ <coughs> จะไปสมัครเรียน ก็รอบัดนี้ก็รอท่าเรียนอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดหยัง ค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มีเรื่องมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ล่ะค่ะ ว่าขั้นตอนมันเป็นจั่งใดมาจั่งใดก็บ่ยากดอกค่ะก็แค่เรากล้าเว้ากล้าถามย่างไปไสเฮ็ดอิหยังมันก็สิบ่ยากค่ะ <coughs> ก็มีเรื่องที่สิมาเว้าให้ฟังส่ำนี้ แล้วก็ฝากถึงคนไทยค่ะ นางได้เบิ่งคลิปหลายคลิปหลายคลิปเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งหลายเทื่ออยู่หลายคนอยู่สำหรับคนไทยที่ได้ผัวฝรั่งเนาะ อย่าหลอกอย่าตั๋วอย่าต้มเขาเถาะค่ะเหลือโตนเขาถึงได้เป็นผัวเป็นเมียกันแล้วก็ฮักกันอยู่กินนำกันฉันนี่สามีส่ำใดก็อยู่ส่ำนั้นมีส่ำใดก็กินส่ำนั้นอย่าไปตั๋วไปต้มเขาเถาะเหลือโตนเขาค่ะ ก็คิดเบิ่งแต่ขนาดเจ้าของถูกตั๋วเรื่องเล็กๆน้อยๆเจ้าของก็ยังเครียดยังสูนอยู่เนาะว่าจั่งซั้นล่ะค่ะฝากไว้ <coughs> ก็มีส่ำนี้เรื่องที่สิฝากก็ฝากแล้วเรื่องที่สิเว้าก็เว้าแล้วแล้วก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเฮ็ดวีซ่าแต่งงานประเทศเยอรมันอยู่ตอนนี้ก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนเฮ็ดวีซ่าผ่านง่ายๆอย่าให้มีอิหยังติดขังติดขัดก็ขอให้ผ่านขอให้ทุกคนโชคดีเด้อค่ะสวัสดีจ้า